Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see.
คุยกันหน่อย ลูกหมี คุยอะไร ฉันถามสีหน้าไม่ไว้วางใจ คาดการณ์ว่าคนตรงหน้าน่าจะโกรธเรื่องคืนนั้นที่ถูกลากมารุม แต่ไม่แน่ใจว่าวิธีการเอาคืนของเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะคนพลุกพล่านเยอะ ฉันคงกลัวขึ้นมาจับขั้วหัวใจ เจ้าของใบหน้าสวย ที่วันนี้ทาลิปสติกสีกลีบกุหลาบเหมือนเดิม พยักไปยังที่นั่งซ้อนท้ายด้านหลัง ขึ้นมาสิ เธอก็พูดมาเลย ถ้าพูดแล้วลูกหมีอยากจะให้สกายขี่ไปส่ง ที่ที่จะไปหรือเปล่าล่ะ น้ำเสียงฟังแล้วตัดพ้อ ฉันกำลังสับสนว่าสรุปเธอมาหาเรื่องหรือมาทำอะไร ฮะ แล้วทำไมฉันต้องซ้อนท้าย ขึ้นมาเถอะ คุยกันแบบไม่เห็นหน้าอาจจะดีกว่าก็ได้ สำหรับลูกหมี มันไกลนะ จากตรงนี้ถึงตึกชามาม่า รู้ได้ไงว่าฉันจะไปที่นั่น น้อย ริมฝีปากบางยิ้มกลิ่มไม่ได้โต้ตอบ หน้าตาวอนโดนตบอีกครั้ง คิดออกมาทันทีว่าเธอน่าจะรู้เพราะฉันดันไปโพสต์ลงโซเชียล ต้องเพลาๆโลกมายาหน่อยแล้วตัวเอง จะได้ไม่มีใครมาตามขี่จักรยานขวางหน้า แล้วอาสาจะไปส่งที่หมาย ฉันอยากออกกำลังกาย เดี๋ยวเดินไปเองแหละ ไม่ต้องยุ่ง เดินมันเหนื่อยนะ หนักหัวหรอ หนักใจ งั้นก็หนักต่อไป ฉันอะใจแข็ง ไหนจะความไว้เนื้อเชื่อใจด้วย ไม่แปลกหรอกที่จะเดินหนีออกมาหน้ามุ่ย ใจลึกๆเสียดายที่พลาดความสบายของการไม่ต้องเดินถือของหนัก เสียงจักรยานคันเดิมปั่นตามหลังมาตีคู่อีกครั้ง น่ารำคาญเหมือนเหาฉลามที่สลัดไม่หลุด ทำเสียงกระแทกถอนหายใจก็แล้ว เธอก็ไม่มีท่าทีจะไปให้พ้น ฉันทนไม่ไหว หยุดเดินอีกครั้ง ล้อจักรยานหยุดตาม จะเอายังไง ต้องการอะไรกันแน่ หน้าตาตอนเธอยิ้มช่างชวนหมั่นเคี้ยว สกายอยากไปส่ง ขอบคุณที่ช่วยจากพวกยีนในคืนนั้นด้วย จะแน่ใจได้ยังไงว่าเธอจะไม่พาฉันไปแก้แค้น เรื่องที่ตัวเองโดนพวกไอ้ยีนลากไปรุม ลูกหมีไม่ได้ลงมือ แถมยังช่วยไว้ ทำไมสกายต้องแก้แค้นตัวลูกหมีด้วยล่ะ อ๋อ งั้นแปลว่าก็อยากแก้แค้นเพื่อนฉันสินะ เม้มปากยิ้ม แปลว่าใช่ แค่การโต้ตอบ ฟังแล้วฉุนเลย ไม่ตลกที่ไอ้สามคนนั้นมันทำเธอ ก็เพราะความเร็วของเธอเองปะ เคยสำนึกสิ่งที่ตัวเองทำลงไปบ้างไหม ถามจริง สำนึกสิ ลูกหมีไม่คิดว่าการปั่นจักรยานตามแบบนี้ คือการสำนึกผิดจริงๆหรอ ไม่ มันไม่ได้เศษเสี้ยวของการกระทำที่ผ่านมา นั่นสินะ คนหน้าสวยเสียงแผ่ว และลิ้วตาลงอย่างแอบหวั่น ฉันเชิดใบหน้าขึ้นกล่าวสั่งสอน ถ้าแค่ปั่นจักรยานตาม มันแปลว่าละอายแก่ใจกับสิ่งที่เคยทำไป งั้นเวลาเธอพยายามทำร้ายใคร ก็แค่ง้อเขาแบบนี้นะสิ อืม เหมือนสกายจะคิดผิดไป ขอโทษนะ จะพยายามเข้าหาให้มากกว่านี้ เข้าหาเหรอ ฮะ ปิดตายซะสกาย นั่นจะทำให้ฉันรู้สึกหายใจหายคอได้สะดวกมาก เพราะโคตรอึดอัดที่ต้องมาใช้ออกซิเจนร่วมกับเธอ และที่เธอสำนึกจริงๆ ทางที่ดีที่สุดคือไม่โต้ตอบเพื่อนของฉัน รับผลกรรมโง่ๆของตัวเองไปซะ เดินหนีมาเพียงแค่สองก้าว ฉันหันควับไปกระแทกเสียงอีกครั้ง แล้วอย่าให้รู้นะ ว่าคิดจะแก้แค้นเพื่อนฉัน ประโยคทิ้งท้ายของฉัน คือความหมั่นไส้ทั้งหมดที่มี ทำเก่งสะบัดก้นก้าวหนีออกมาไปอย่างนั้น แต่ฉันก็รู้แล้วว่าตัวเองพลาดความสบาย ที่จะได้นั่งซ้อนท้ายไม่ต้องหิ้วของหนัก เพื่อศักดิ์ศรี หมีต้องทำได้ มีหรอ มีใครที่ไหนเขาโตขึ้นมาแล้วยอมไปซ้อนท้ายกับคนที่เคยมาทำร้ายเรา การไม่แม้แต่จะเหลียวหลังหันมอง ทำให้ไม่รู้ว่าฝ่ายที่โดนต่อว่าทำสีหน้ายังไง และแทนที่เดินมายังสระว่ายน้ำแล้วจะได้ระบายเรื่องราวให้เพื่อนสนิทที่รักฟัง ฉันกลับต้องขมวดคิ้วงงมาก เมื่อเจอเด็กที่ชื่อลูกไหน คุกเข่าคลานขึ้นจากสระตัวเปียกชุ่มอย่างหมดแรง อยู่ๆก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหา พี่ยิน พี่ยินจมน้ำ ฮะ หนูบอกว่าพี่ยินจมน้ำ เพื่อนพี่จมน้ำอ่ะ เข้าใจไหม สถานการณ์ชวนใจเต้นโผล่มาอีกแล้วไง ฉันพอรู้ว่ายินกับยายเด็กนั่นเป็นอริกันนิดๆ หมายถึงยีนหมั่นเคี้ยวยายลูกไหน แต่ไม่รู้ทั้งคู่สนทนากันไปอีท่าไหน เด็กคนนั้นถึงตีโพยตีพายไปว่าตัวเองจะโดนยีนตบ น่าจะคิดมากเกินเบอร์ จากนั้นน้องก็ตกน้ำเพราะสะดุดเท้าตัวเอง จมน้ำเอง และไอ้ยีนที่เกิดนึกเป็นคนดีก็ดำลงไปช่วยน้อง โชคไม่เข้าข้าง เพราะมันเป็นตัวร้ายเลยโดนเท้าน้องถีบค้างเข้าให้ตอนลงไปช่วย โดยไอ้เด็กนั่นก็ไม่ได้ตั้งใจ ลำบากฉันอีก ฉันต้องเป็นคนวิ่งหน้าตั้งกระโจนลงน้ำไปช่วยเพื่อน ทั้งใจเต้นกำเริบตุบๆ และตัวเปียกมาโรงพยาบาล รอหน้าห้องทั้งที่ตัวเองก็ภูมิคุ้มกันไม่ได้ดีอะไรเลย เราอีกสามคนรุมจวกว่าลูกไหนเอาจริงเอาจัง และสั่งให้เฝ้ายีนไว้เพราะมันสลบ โฟเป็นหัวหลักแบ่งหน้าที่ บอกให้ฟางกลับไปบอกข่าวกับทางมหาวิทยาลัยว่ายีนแอดมิดอาจจะสักคืน โฟคนสั่งจะไปเที่ยวจัดการเรื่องขอพักห้องพิเศษ ฉันกลายเป็นคนที่ถูกโออีกแล้ว เพื่อนทั้งสองไล่ให้ฉันกลับหอไปอาบน้ำสระผม พักผ่อนกลัวไม่สบาย และพวกเธอไม่อยากให้ฉันอยู่คลุกคลีที่นี่นานๆ ฉันดึงดันจะเฝ้ายีน แต่โฟยึดมั่นบอกว่ายายเด็กลูกไหน ต้องรับผิดชอบส่วนนั้น อย่างกับวิญญาณตามหลอกหลอน เดินออกมาก่อนถึงทางออก ห่างไปแค่หนึ่งทางแยก ฉันเจอผู้หญิงหน้าค่อนไปทางจีนคนหนึ่ง ซึ่งคุ้นตาในชุดไพรเวท สกายคนชั่วนั่นเอง เธอมาโรงพยาบาลกับกระเป๋าเป้สีน้ำตาลอ่อน ที่สะพายข้างเดียว เดินสีหน้าเรียบตรงไปยังตึกหอผู้ป่วยในตึกหนึ่ง เจ้าตัวไม่ได้เห็นฉัน หรือแม้จะสนใจสิ่งรอบข้างด้วยซ้ำ สกายมาทำอะไรนะ ท่าทางคราวนี้ไม่ได้มาตามหยอกแกล้งฉันหรอก น่าจะมาหาใครบางคนที่รู้จักมากกว่า ฉันแค่ไม่รู้เท่านั้นเองว่าใคร อืม ช่างเถอะ นั่นมันเรื่องของเธอนี่ หอในดีของมหาวิทยาลัย ยีนฟื้นจากอาการสลบเมื่อตอนฉันกลับมาได้สักพักเอง เธอโทรมาบอกและขอบใจที่ฉันลงไปช่วย ตอนนี้เธอต้องใส่เฝือกที่ขอไว้ เจ้าตัวตั้งใจจะออกจากโรงพยาบาลวันพรุ่งนี้เลย ฉันนอนมองเพดาน หลังวางสายโทรศัพท์ เหมือนติดค้างความอยากรู้อะไรบางอย่าง แต่ไม่แน่ใจว่าควรจะทำอะไรเพื่อดับความสงสัยกันแน่ จริงสินะ เป็นเรื่องของสกายนี่นา พอได้อยู่เงียบๆคนเดียว แล้วก็ผุดความไม่เข้าใจขึ้นมาว่า เจ้าตัวจะไปโรงพยาบาลทำไมในวันนี้ ทั้งที่บอกตัวเองว่าไม่ต้องไปอยากรู้ เรื่องไอ้ชั่วนั่น แต่ก็คว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดอินเทอร์เน็ตจนได้ จิรวรรณนนท์ นามสกุลของสกายถูก search ในช่องค้นหา ปรากฏประวัติเจ้าสัว หรือเรียกง่ายๆว่าพ่อของเธอขึ้นมา รายชื่อเครือบริษัท และชื่อคนในครอบครัว เธอมีพี่น้องอีกสองคน พี่ชายคนโตอายุ ยี่สิบสาม ปี จบปริญญาจากต่างประเทศ น้องชายอายุ สิบห้า ปี กำลังศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติชื่อดัง เธอเป็นลูกคนกลาง ช่างเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ราวกับละครสักเรื่องที่คุณสมบัติตัวเอกจะพึงมี ก็ไม่เห็นจะมาเชื่อมโยงอะไรกับการไปโรงพยาบาล หรือกระทั่งเรื่องเธอเรียนคณะที่เลือก บอกว่าทำเพื่อฉัน ฟังทีจะอาเจียน คำร้องขอส่งข้อความจากท้องฟ้าของคุณหมี หวัดดีลูกหมี วันนี้สกายออกมานอกมอกำลังจะกลับ อยากกินอะไรหรือเปล่า ชื่อเฟซบุ๊กอันใหม่ที่ใช้ทักมา นั่นมันอะไร ท้องฟ้าบ้าบอผืนไหนมาเป็นของคุณหมี เจาะจงฉันไหม หรือหมายถึงหมีตามป่าตามเขา ฉันอยากกดบล็อกแบบครั้งก่อนที่ทำกับ Facebook อันเก่าเธอ แต่คันมือต้องการด่ากลับมากกว่าจึงกดรับคำขอ ลูกหมี เบบี้แบร์ เลิกอยู่กับฉันทีเถอะ ท้องฟ้าของคุณหมี คาโบนาร่าเบื่อยัง ลูกหมี เบบี้แบร์ เบื่อ ท้องฟ้าของคุณหมี งั้นเดี๋ยวหาอะไรน่ากินไปให้ที่หอนะ ลูกหมี เบบี้แบร์ เบื่อเธออะ ลูกหมี เบบี้แบร์ เลิกส่งข้อความมาสักที ถ้าส่งมาอีก ฉันจะบล็อก เจอหน้าก็จะไม่คุย เห็นแต่ไกลๆก็จะเดินหนี แล้วเป็นไปได้ก็ช่วยเปลี่ยนชื่อเฟซของเธอด้วย มันน่าเกลียด สกายอ่านแล้วเงียบไป ไร้การโต้ตอบ อาจเป็นเพราะคำสั่งห้ามส่งข้อความมาอีก ที่ฉันพิมพ์ไป ถึงจะยื่นคำขาด แต่พอเห็นอีกฝ่ายอ่านแล้วไม่ตอบ ก็แอบเก้อเล็กๆ มันเหมือนคุยอยู่คนเดียว ฉันจึงตัดสินใจ ลูกหมี เบบี้แบร์ ที่พิมพ์ไปทั้งหมดเนี่ย เข้าใจไหม แล้วเธอก็ตอบกลับมาไม่ปล่อยให้ฉันร้อนรนใจนาน ท้องฟ้าของคุณหมี สกายเข้าใจ เป็นแบบนี้แล้วค่อยหลับโดยไม่ติดค้างได้หน่อย ฉันปิดไฟหัวเตียง ดึงผ้าห่มผืนนุ่มสบายขึ้นมาปกคลุมร่างและไม่ลืมห่มให้บีบี เธอตกอยู่ในอ้อมกอดรัดของฉัน ช่วยให้ฉันง่วงงันขึ้นมา หรืออาจจะคิดไปเอง ยังไงฉันก็รักตุ๊กตาตัวนี้อยู่ดี หวังว่าจะฝันต่อเรื่องที่กำลังกอดสกายจากการร้องไห้ จะได้รู้อะไรมากกว่านี้ ดันฝันไปถึงต้มยำหม้อไฟที่กินวันก่อนโน้น ให้ตายสิ เช้าวันถัดมายีนออกจากโรงพยาบาล ด้วยเจ้าตัวเป็นคนอึดหนังหนา เฝือกที่คอก็ขอเอาออก สร้างความโล่งใจให้เพื่อนๆในกลุ่ม ช่วงหลังเที่ยง ฉัน โฟ และฟาง ถูกเรียกมาช่วยทำซุ้มรับน้อง พอดีคณะเรามีแผนจะพาน้องปีหนึ่งไปทะเล แน่นอนสิที่ต้องมีซุ้มเกม ปีสามกับปีสองเลยมาช่วยกันอยู่ที่ใต้ตึกคณะ เพื่อจัดการส่วนนี้ ไอ้ยีนหายตัวไปห้างเพื่อนำโทรศัพท์ที่พังจากการตกน้ำไปซ่อมยังไม่กลับเลย ลูกหมีไปซื้อกระดาษเพิ่มหน่อย ไมค์นักกิจกรรมตัวยงบอกฉัน พลางควักเศษเหรียญมากมายออกมาจากกระเป๋าเงิน ที่ร้านเอกสารข้างตึก บี สี่ เอาแผ่นใหญ่สีขาวมาสิบแผ่น ต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะมึง ห้ามเอาสีอื่นมา ใช้อะไรเยอะแยะ ไม่รักโลก บอกเพื่อนร่วมสายพันธุ์มึงให้เลิกกินยูคาลิปตัสสิ ฉันยกมุมปากขวา เกรงยิ้มประชดประชัน ดูมันช่างกล้าเล่นมุกล้อให้ไปคุยกับหมีโคอาล่า แต่ขี้เกียจต่อล้อด้วยจึงหันไปไถถามว่ามีใครบ้างที่มีจักรยาน ปรากฏว่าไม่มีเลย สุดท้ายต้องเดินไหลตกไปถึงร้านถ่ายเอกสาร เรื่องชวนให้ลืมเหนื่อยก็เกิดขึ้น กระดาษสีขาวแล้วน้อง หมดแล้ว มีเด็กปีหนึ่งมาเหมาไปเมื่อกี้ คะ คนที่เดินสวนกับน้องไปเมื่อกี้ไง ลองไปขอแบ่งซื้อดูสิ ถ้าหมายถึงนักศึกษาผมประบ่าที่สวนกันหน้าประตูร้าน ก็แปลว่าวิ่งไปขอต่อรองซื้อน่าจะยังทัน แต่มีทางเลือกแค่วิ่งจริงๆหรอ ฉันไม่อยากทำอะไรให้หัวใจตัวเองที่รอคอยการเปลี่ยนต้องทำงานหนักบ่อยๆเลย แต่มันไม่มีทางเลือก ฉันขอบคุณพี่ผู้ชายเจ้าของร้าน และกำมือแน่นฝืนวิ่งมองหาเด็กปีหนึ่งคนนั้น นั่นไง เดินคุยโทรศัพท์อยู่ไม่ไกล แบกม้วนกระดาษเป็นปึกเลย น้อง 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 นักศึกษาปีหนึ่งผมประบ่าคนดังกล่าว สะดุ้ง หันมองซ้ายขวาแล้วเจอว่าฉันกำลังโบกมือให้ เธอถึงกับงงงัน น้องเขากดวางสาย ก่อนจะเดินเข้ามาหาฉันที่แทบจะนั่งลงไปเพราะเหนื่อย มีอะไรคะพี่ ฉันระงับอาการหอบ ค่อยๆพูด พี่ขอซื้อกระดาษสิบแผ่นได้ปะ กระดาษเหรอ มันไม่ใช่ของหนูอะพี่ รูมเมทหนูฝากซื้อ เพื่อนน้องจะเอาไปทำอะไร พับนกกระเรียนมั้งคะ เห็นมันพับใส่โหลทุกวัน พี่ขอซื้อต่อไม่ได้จริงๆหรอ เพราะถ้าบอกไม่ว่าของหมด เธอก็ให้ฉันตระเวนเดินไปหาซื้ออยู่ดี ซุ้มเราต้องเสร็จให้ทันงานรับน้องที่ทะเล นะ นะ งั้นพี่คุยกับเพื่อนหนูแล้วกัน คนพูดตัดสินใจไม่ได้จึงกดโทรศัพท์หารูเมทที่ว่า รอสายสักครู่แล้วกรอกเสียงลงไป เออ มึง มีพี่คนนึงมาขอแบ่งซื้อกระดาษแผ่นใหญ่ที่มึงฝากกูซื้ออ่ะ เขาขอซื้อสิบแผ่น ให้เขาไหม อีกฝ่ายใช้เวลาคิดอะไรนานปานนั้น งั้นมึงคุยกับพี่เขาเองเลย น้องผมประบ่าจะยื่นโทรศัพท์มาให้ ฉันไม่อยากคุยกับคนที่ไม่สนิทเท่าไหร่ แต่ถ้าซื้อมาได้ก็ยังดีกว่าไปตามล่าหาที่ร้านอื่น ซึ่งมหาวิทยาลัยกว้างเกินกว่าจะชิวได้ ฮัลโหล น้อง พอดีพี่ต้องเอาไปทำซุ้มกิจกรรมรับน้องของคณะบริหาร ขอซื้อต่อแค่สิบแผ่นเอง ทางนั้นเงียบสักพัก ก่อนจะพูดตอบสั้นๆ ค่ะ เอ๊ะ เสียงคุ้นๆ แต่ช่างเถอะ น้องให้เหรอ ใช่ค่ะ เออเออ งั้นขอบใจนะน้อง ฉันยื่นโทรศัพท์คืนให้เจ้าของ เพื่อนน้องยอมขายต่อ อ้าว เมื่อกี้มันบอกหนูว่าไม่ให้ พอคุยกับพี่บอกให้เฉย ไม่รู้สิ อะไรวะ งงกับมัน คนที่ยืนตรงหน้ายีหัวตัวเองอย่างไม่เข้าใจ หยิบโทรศัพท์คืนไปแล้วก็ยอมนับกระดาษออกมาให้สิบแผ่นดังที่ต้องการ ฉันจ่ายเงินให้เด็กปีหนึ่ง และม้วนกระดาษแผ่นถือลำบากนี้ เพื่อนำกลับไปใต้ตึกให้เพื่อน นั่งช่วยกันบรรเลงศิลปะจนสองทุ่มเกือบสามทุ่ม ยีนก็โทรมาบอกว่าจะรับไปส่งหอ ไม่อยากให้ฉันเดินไกลๆ มืดๆ วันนี้ไอ้สกายมันมายุ่งอะไรกับมึงเปล่า เพื่อนจอมระแวงถามขึ้นขณะอยู่บนรถเธอ ที่นั่งข้างคนขับคือที่ประจำของฉัน ไม่นะ หายหัวไปเลย ดี กูไม่ไว้ใจมัน ยีน มึงไม่ได้คิดจะทำอะไรมันอีก ใช่ไหม ทำไม ใจอ่อนหรอ ไม่ไม่ ฉันรีบเอ่ยปฏิเสธ แค่ไม่อยากให้มึงก่อเรื่องอีก พอดุอยู่ไม่ใช่หรอ เรื่องจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ช่วงนี้ยีนถูกจับตามองเป็นพิเศษด้านพฤติกรรม หากทำเรื่องฉาวอีก รถคันนี้อาจโดนยึดในพริบตา เธอรักมันมาก อยู่ๆ ฉันก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ จริงด้วย เรายังไม่ได้ใช้บัตรร้านปิ้งย่างที่ไอ้ไมค์มันให้มาเลย ไปกินกันวันไหนดี อยากกินอยากกิน อยากกินหรอ เออดี เก็บบัตรไว้ก่อน เสาร์นี้วันเกิดชัด มันเลี้ยงบุฟเฟ่ทั้งห้อง มึงไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรือไง ไม่ได้เปิดเลยว่ะ ชัดเป็นลูกชายเจ้าของร้านบุฟเฟ่ร้านใหญ่ ที่ห่างจากมหาวิทยาลัยไปไม่กี่กิโล เขาใจป้ำเสมอเวลาฉลอง ฉันชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาน่ะ มันอร่อยดี ช่วงนี้ในสมองดันมีเรื่องให้คิดเยอะ จนพลาดไม่ได้เปิดอ่านข่าวไป เพราะอาจยุ่งๆด้วย แต่มันแน่อยู่แล้วสิ ที่ทั้งกลุ่มเราจะไป ยีนบอกว่าจะมาส่งฉันที่หอหลังกินเสร็จ แล้วใครจะไปคาดคิดว่าจะบังเอิญไปเจอน้องชายของสกายเข้า และรู้เรื่องเธอมากขึ้นที่นั่น